โอไฮโอ สวัสดีคนดูที่น่ารักในช่องคุณอากันทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คุณอาก็จะพาไป เอ่อ ลงหาตัวละครลับครับผมที่ว่าเพิ่งอัปเดตมาก็คือรหัสลับคุณนะ ไปเอามาที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็น อ่า จากเรื่อง อ่า อะไรอ่ะ คนพลังกล้ามนะครับ แต่ว่า อ่า คลิปก่อนหน้านี้ก็น่าจะดูกันแล้วนะคะ ก็หลายๆคนก็น่าจะลงกันแล้วแหละ แต่อีกตัวหนึ่งที่อยู่โลกสอง อันนี้คุณนะก็เพิ่งรู้เลยค่ะ ก็คือ อ่า เหมือนจะเป็นเทพบิวเหรอคะ คุณนะจำชื่อไม่ได้ แต่เห็นเป๊กบอกว่าชื่ออะไรบิวบิวเนี่ยแหละค่ะ ก็สำหรับตัวนี้ก็อยู่โลกสองเหมือนกันค่ะ คุณนะก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโลกสองมันมี อ่า ตัวละครลับ เพราะว่าส่วนใหญ่คุณนะไม่ค่อยสนใจเรื่องเดทโลกสองค่ะ นอกจากเดททำตัวแล้วก็คือไม่ค่อยได้สนใจเลยค่ะ ก็เลยไม่รู้อะไรเลย ตัวลับที่โลกสองอ่ะ ส่วนใหญ่คือจะมีเบสซิ่งเลยค่ะ คุณนะก็ไม่รู้หรอกว่าคือ คือมันเป็นตัวเก่าค่ะ มันเป็นตัวที่แบบเป็นปีแล้วอ่ะ ก็คือ เอ่อ เห็นน้องมดบอกว่ามัน มันมาเป็นปีแล้วค่ะ แต่นะก็เพิ่งมารู้เนี่ยแหละค่ะว่า เออ มันมีเลทอันนี้ด้วย ตอนแรกอ่ะคุณอาก็คิดว่ามันเป็นตัว Star Pass เก่าซะอีก แต่คือสรุปไม่ใช่ค่ะ ก็คือหาได้จากโลกสองเลย คือ raid มันจะอยู่ อ่า ตรง Adventure เหรอคะ ใช่ใช่ ตรงที่ทำตัวนะคะ แต่มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะมีตรงที่ raid ลงวัตถุดิบใช่ไหมคะ แต่ว่า raid ตัวละครลับอ่ะ มันจะอยู่ฝั่งที่ว่าเราลง อ่า ที่มันได้ Stardust นะคะ มันจะอยู่ล่างๆค่ะ ก็คือแทบ แทบทุก raid เลยก็จะได้ตัวละครนะ ยกเว้น raid ที่แบบได้ Stardust อะไรอย่างงี้ค่ะ อ่า ก็มี Stardust ล่าสุดอะค่ะ ที่มีโอกาส drop ตัวละมั้ง อ่า แต่ แต่ละ raid ก็คือยากพอสมควรเลยนะคะ ก็คือต้องหาเพื่อนไปด้วยค่ะ ต้องจัดทีมไปกันเอาค่ะ ต้องไปลงด้วยกันอะไรเงี้ย ถ้าถามว่าโซโล่ได้ไหมก็ อืม ถ้าเก่งก็น่าจะไหวนะคะ แต่แนะนำให้หาเพื่อนลงนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่ ถ้าไม่มีเพื่อนก็เข้าดิสน้ามาค่ะ เพราะว่า อ่า พะ อืม ขยันลงนู่นลงนี่กันอยู่แล้วค่ะ คนในนี้แล้วก็ไม่ได้อยู่กันแบบ <laughs> นี่เลยค่ะ ก็อยู่กันหลายกลุ่มเลย จะ เอ่อ ชอบไปอยู่กลุ่มไหนก็ไม่อยู่เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะมาก แล้วก็ทุกคนก็อาจจะเล่นคนละแมปกันนะ แล้วนี่ค่ะก็ได้มาแล้วพี่เทพบิวละมั้ง คนนั้นเรียกถูกหรือเปล่า อ่า ต่อไปเราก็ไปลงไอ้นี่ต่อเลยค่ะ เป็น อ่า เรทที่ได้ Stardust ยี่สิบห้านะคะ ที่ว่ามีโอกาสได้ อ่า ฟ้าประทานที่คุณน้าลงคลิปไปล่าสุดนะคะ ตัวนั้นแหละ ตอนแรกอ่ะก็คิดว่าเออจะลงฟ้าประทานก่อนนั่นแหละ แต่คือไหนๆเราก็เลยเออลงอันนั้นก่อนดีกว่า เพราะว่า อันนั้นน่ะลงไปมันการันตีได้เลยค่ะ ผ่านก็คือการันตีเลยสำหรับเทพบิวอ่ะ แต่ว่าเรทอันเนี้ยมันไม่การันตีนะคะ มันขึ้น ขึ้นอยู่แต่ เอ่อ ขึ้นอยู่กับดวงเราอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ อ่า มาลงอันนี้ก็คือไม่ได้อยากได้แค่ตัวละครค่ะ เพราะคุณน้าอยากได้ อ่า Stardust เพราะคุณน้าจะเอาไปสุ่ม อ่า อ่า โกโจค่ะ โกโจคือเรายังไม่ได้เลย หลังจากอัปเดตคุณน้าก็ สุ่มไป ครั้งนั้นหมด สามร้อย ห้าสิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็ ที่คุณน้าใส่โค้ดไปอีกค่ะ ใส่โค้ดก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มั้งคะ ก็สุ่มไปก็ไม่ ไม่ได้เลยค่ะ รวมๆแล้วก็คือ แปดร้อย ก็คือไม่ได้อะไรเลย รอบนี้ก็ ว่า เออ เดี๋ยวลงจากเหรียญนี้ก็ลองไปสุ่มดูค่ะว่าจะได้หรือเปล่า ก็คืออยากได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่สำคัญจริงๆนะคะ ตัวที่สำคัญมากๆเลยโกโจอะ ไว้ฟาร์ม damage ไว้ลงอินอะไรอย่างงี้ค่ะ ลง raid ที่แบบบาง raid ก็ได้ใช้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือได้ใช้หมดเลยอะโกโจ เปิดตาแรกมาก็คือไม่ผ่านค่ะ <laughs> กิจเขาไม่ได้ slow ค่ะ แล้วก็คือมากัน อ่า สี่คนครับผม แล้วตาที่สองก็คือ อ่า โปเต้ก็บอกว่า เออ เดี๋ยวผม โคนเอง โคน อ่า ไอเซนนะคะ แล้วก็ สโลเองด้วย เพราะว่า น้ำไม่ได้เอาตัวอะไรมาค่ะ เข้ามากะให้กิจ จัดการทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ก็ ให้น้องมันทำ เพราะว่าใช้แค่ไอเซนกับสโลสองตัวนี้ก็คือผ่านแล้วค่ะ แต่มันเรื่องวุ่นๆตรงที่ว่า มันแย่งกันทำนี่แหละค่ะ ดื้อกันไง คือก็คือรอบแรกก็คือไม่ผ่านเพราะว่า เหมือนจะลืมวางสโลกันหรือเปล่า แล้วมันมันก็เออวิ่งเร็วอะไรอย่างงี้ค่ะ และนี่ก็คือรอบที่สองค่ะ ที่โปเต้บอกว่าเออเดี๋ยวผมโคนเอง สรุปก็คือ ไม่ทันได้โคนค่ะ มันเข้าบ้านไปแล้ว อ่า เหมือนโปเต้จะรอให้ บอสตัวสีเหลืองนะคะ วิ่งแซงออกมาก่อนค่อยกด อารมณ์ประมาณนั้นมั้งค่ะ มันถึงจะตายอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนอันนี้ไม่ได้สโลว์ไงคะ อันที่จริงอ่ะกดก่อนมันก็ตายค่ะ แต่คือดื้อกันไง ตาต่อมาคุณน้าก็เลยบอกว่าเออ ให้กิจเขาจัดการเองทั้งหมดเลย ก็คือ หนูไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะว่ากิจคนเดียวก็ สบายครับผม เพราะว่ากิจเขา แบกเก่งอยู่แล้วค่ะ แต่ละวันก็คือมีเรื่องให้ ทำด้วยกันตลอดค่ะ ก็ <laughs> ไม่ค่อยจะเบื่อกันหรอกค่ะ แล้วคือวันนี้ก็คือ คึกคืนมากเลยค่ะ วันนี้ก็มีคนเข้าเรียนมา เยอะมาก เข้ามาคุยกันก็ไม่รู้คุยอะไรกันบ้างแหละ คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องค่ะ ในที่สุดก็ผ่านสักทีค่ะ เราก็ได้มาแล้ว ยี่สิบห้า Stardust ค่ะ และหลังจากนั้นก็คือกดต่ออีกรอบค่ะ เพราะว่าคุณนายอยากได้อ่า ตัวละครค่ะ เป็น ฟ้าประทานนั่นแหละ คุณน้าคิดว่าเออรหัสนี้น่าจะ drop อ่าง่ายอยู่นะคะ คิดว่านะ คุณน้ารู้สึกว่าเออ มัน มันน่าจะ drop ง่ายนะครับ เพราะว่า อ่าสุ่มตัวนู้นตัวนี้ใช่ไหมคะ ค่อนข้างที่จะแบบ อ่าดวงดีเลยอะไรเงี้ยค่ะ คุณน้าก็คิดว่าเออน่าจะได้ง่ายแหละ ไม่คิดว่าน่าจะแบบ เกินสองสามรอบหรอก คิดว่างั้นนะ แต่ยกเว้นโกโจนะคะ เพราะว่าโกโจหมด เป็นพันกว่าแล้วค่ะ ก็คือสรุปก็คือไม่ได้ ไม่ออกเลย ตัวอื่นได้ค่ะ ยกเว้นโกโจ น่าเกลียดไหมล่ะคะ สรุปก็คือออกภายในสองรอบค่ะ ที่เราลงผ่านนะ ก็คือ แตกเลยรอบที่สองก็คือได้มาเลย ฟ้าประทานของเราก็คือ คือรหัสนี้ drop ง่ายจริงๆค่ะ เป็น ไม่รู้สิค่ะ แต่คือมันเป็นรหัส lucky จริงๆด้วยอ่ะ เพราะว่า รหัสนี้ดวงดีมากๆเลย คือดวงดีตั้งแต่แบบ สุ่มได้เจ็ดดาวแล้วมั้งคะใช่ไหมน่าจำไม่ได้มันนานแล้วอะแต่รหัสนี้คือ lucky แบบ lucky แบบมากๆเลย แล้วก็ได้มาสองตัวเลยค่ะที่มี blessing ก็ เป็นตัวลืมไปแล้วอะจากเรื่องดราก้อนบอลค่ะ เป็นเทพอะ อ่า จำไม่ได้แล้วนี่ค่ะ ก็จากโลกสองกันทั้งคู่เลยนะ หลังจากที่เราได้ Stardust มาคุณนายก็จะ เอามาเอามาสุ่มโกโจเลยค่ะ เพราะว่าอยากได้จริงๆ คือคือถ้าเกิดได้มาก็คือคุณนายก็จะไปทำเลยค่ะ คุณนายสามารถโซโล่ได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้ ก็คือได้ ไอจังมาแล้ว แล้วก็มี อ่า โกคูแล้วค่ะ แล้วก็ใช้ตัวจากอ่า Star Pass อะแค่นั้นก็ผ่านแล้วค่ะ คิดว่าแค่นั้นก็น่าจะผ่านแล้ว แล้วก็ เรามีเคียวจังด้วยค่ะ รอบแรกของเราก็คือไม่ได้ค่ะ ไม่ออกมาเลย ก็เลย เดี๋ยวหาตัวที่ boost ดวงเราดีกว่า เผื่อจะออกเลยค่ะ เพราะว่าคือมันหมดเป็นพันกว่าแล้วนะ แต่ก็คือยังไม่ออกเลยอะ เอ่อ น้าขอสรุปให้เลยนะคะ ก็คือ สามรอบเราก็คือไม่มีอะไรออกมาเลยค่ะ ก็ สุ่มสองรอบแล้วก็บวกรอบฟรีไปด้วยค่ะ ก็คือ สามรอบนะไม่ได้อะไรเลยจริงๆ คือไม่มีอะไรออกมาเลยนะคะ ไม่มีอะไรออกมาเลย คุณอาก็เลย เอ่อ คิดอยู่นานเลยค่ะว่าเออจะไปขอ พรดีไหม เพราะว่า เอ่อ ขอเอาสตาร์ดัสอะ นายังไม่ได้ขอค่ะ ก็เลยคิดอยู่นานอยู่ แต่ว่า ยังไงอะ นาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอยู่แล้วค่ะ ก็เลยว่า เออ ไป ไปขอเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่า คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะที่คุณอาจะ ไปสุ่มโกโจ แต่ถ้าเกิดงบห้าร้อยสตาร์ดัสรอบนี้ก็คือไม่ออกก็คือนาจะไม่ สุ่มแล้วค่ะ เพราะว่า มันหมดเยอะเกินไปแล้วค่ะ แต่คือไม่ได้ก็คือไม่เอาแล้วค่ะ สำหรับโกโจของเราไม่เอาแล้ว เป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ งบสุดท้ายของเรา มาดูว่าจะออกหรือเปล่า ถ้าออกก็คือไปทำเลยค่ะ อ่า เพราะว่าคุณอาเตรียมวัตถุดิบไว้ค่อนข้างครบแล้วค่ะ เตรียมสุคุนะไว้แล้ว สุคุนะหกดาว แล้วก็วัตถุดิบคุณอาก็เคยลงไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ สำหรับ อ่า กล่องสี่เหลี่ยมนะคะ รอบนี้ก็เลยเอา อ่า <laughs> อืม จะบอกว่าโทจิไหมคะ ลุงป้อมมากกว่าค่ะ เพราะว่าหน้าเหมือนลุงป้อมเลย ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาตัวที่น่าเกลียดแบบนี้แหละ เอาไปบูตดาว เอาไปบูตดวงค่ะ เผื่อมันจะแบบ อยาก อยากมาอยู่กับลุงป้อมนี้ค่ะ ก็เปิดมาก็คือ <laughs> ใช่ค่ะ บอลสิน บอลแดงเลยอ่ะ แล้วตัวเอาน่าเกลียดเอาขึ้นไหลแล้วมันเป็นงี้เหรอคะเนี่ย What the fuck? ก็มาลุ้นค่ะว่าจะเป็นโกโจไหม ก็ขอให้เป็นโกโจก็คือจบค่ะ ใช่ สรุปก็คือโกโจจริงๆ แล้วคือ ดีใจไหมเนี่ย <laughs> ก็หมดไปเยอะค่ะ หมดไปเยอะ พันกว่าได้แหละ แต่ ดีแล้วที่น้องออกมาให้ค่ะ ก็คือ ออกในโลแรกเลย หมายถึงโลแรกจากการที่เราไปขอพรน่ะ ก็ดีค่ะ ดีเลยอ่ะ ก็ แต่ก็รีบไปโลกสองเลยค่ะ จะได้ไปทำครับผม ก็ มีน้องๆรออยู่ และนี่ก็คือวัตถุดิบโกโจของเราค่ะ ก็ใช้จากเรทโกโจนั่นแหละค่ะ ไปหกดาวแล้วใช้แค่สามอันค่ะ คุณอามีอยู่แล้วอันหนึ่งที่ เคยไปลงช่วงแรกๆนั่นแหละ ไป ไป ไปลงเล่นๆค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะเก็บ ไอ้นี่แหละ แต่คือขี้เกียจค่ะ ก็ ก็มาลงกันห้าคนค่ะ ก็คนในดิส ทั้งหมดเลยครับผม ตอนที่น้าสุ่มโกโจอยู่ สุ่มได้ก็คือน้องๆเขา เขาก็อยู่ด้วยค่ะ ก็ <laughs> เข้ามาช่วยกัน ไม่รู้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ คือแบบ ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วอันที่จริงอ่ะนะโซโล่ได้ค่ะ แต่ก็คือน้องๆเขาอยากมาช่วยนี่ค่ะ แล้วก็ มากดคูณสามให้นาด้วย อันนี้ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลย เรทโกโจไม่ได้ยากค่ะ ส่วนตัวคุณนายคิดว่า มันง่ายเลยค่ะ ขอแค่เราแบบมีโกคู มีเคียวจัง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอามาแทนคูลเลอร์ก็ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่มีคูลเลอร์ ก็มาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็เป็นตัว Star Pass ล่าสุดเลยค่ะ เป็นตัวที่ อยู่ขั้นที่หกสิบห้า ตัวนี้เอามาแทนคูลเลอร์ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหนวดดำค่ะ ที่เหลือก็เป็นตัวปั๊มตังเลย แล้วก็ ไอของเรา buff แค่นี้ก็คนเดียวก็โซโล่ได้เลยค่ะ จริงๆนะ นาไม่ได้แบบ ไอ้นี่เลย คือเซตนี้สามารถโซโล่ได้เลย ออฟก็ใส่ตามน้าเลยค่ะ ออฟลุงก็ใส่ให้อ่า อ่า โกคูค่ะ แล้วก็ออฟก็ใส่ตามน้าไปได้เลย สำหรับเซตโซโล่นะคะ เซตนี้คือโซโล่ได้เลยนะ จริงๆค่ะ จริงๆ อ่า วิธีโซโล่นี่นะต้องแนะนำไหมคะ ก็คือ เอาเป็นว่าแนะนำพื้นฐานละกันค่ะ อ่า ตอนเข้ามาใช่ไหมคะ ให้เราวาง Speed Dragon เลยค่ะ เวลาวางแนะนำให้วาง อ่า ต้องหาจุดที่มอนมันออกก่อนนะคะ แล้วก็ วางไว้ตรงริมริม ขอบขอบ เฉียงเฉียง เรียงเรียง ตรงไหนก็ได้ค่ะ ช่างมันเถอะ จะวางยังไงก็ได้ค่ะ ขอแค่เราแบบอัพตังได้ง่ายๆนะคะ ก็ อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นการวางตัวตีของเราค่ะ ให้วางให้มัน ตีให้ถึงตรงทางออกของมอนนะคะ เห็นไหมตรงทางออกของมอนนะคะ เห็นใช่ปะ คือแนะนำให้วางให้มันตีถึง เพราะว่า เวลาบอสมันออกมานะคะ มันจะได้ตีแบบถึงอะไรอย่างนี้ค่ะ มันจะได้แบบ จบเกมเร็วๆค่ะ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออย่าลืม วางสโลว์นะคะ ตอนนี้บอสออกมาเนี่ย ก็แนะนำ ถ้าเอาหนวดดำไปก็วางสองตัวค่ะ วางไว้ตรงทางออกเลย แค่นั้นแหละค่ะ แค่นั้นก็พอแล้ว หลังจากที่คุณน้าลงไป สองสาม รอบนะคะ คุณน้าก็เลย ออกมาอีโวค่ะ เพราะว่า อืม น้าจำไม่ได้ค่ะว่าเจ็ดดาวใช้เท่าไหร่ คุณน้าก็เลยออกมาอีโวก่อน เพราะว่า จะได้รู้ว่าเราต้องลงไปอีกกี่ตาค่ะ นี่ค่ะ หกดาวของเรา ก็กลายเป็นโกโจที่ ร่างชิบูย่าค่ะ ร่างนี้ก็คือที่มาดูค่ะว่า นี่ค่ะ วัตถุดิบที่จะเป็นเจ็ดดาวก็ ส่วนใหญ่คุณนาก็หามาครบแล้วค่ะ ก็ขาดแค่ ลูกเต๋าจากเรทโกโจค่ะ ตอนนี้ก็ขาดอยู่แค่สองค่ะ ก็ เรามีสองแล้วค่ะ ก็ไปลงอีกแค่สองรอบเราก็ได้โกโจเจ็ดดาวมาแล้ว โกโจนี่คือทำง่ายค่ะ เป็นตัวที่ทำง่ายที่สุดแล้วมั้งคะ เพราะว่า วัตถุดิบทำแค่ เออ ใช้แค่นิดเดียวเองค่ะ สองรอบสุดท้ายคุณนะก็มาลงกับ อ่า น้อง น้องเป๊กค่ะ ก็มาลงกันสองคน เพราะว่า อ่า คนในดิสเขาไป ทำ <laughs> ไปธุระของตัวเองหมดแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาช่วย นี่ก็ <laughs> ได้มาก็รีบมาทำเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้ มันไม่มีอะไรจะทำค่ะ ก็เลย รีบทำเลย สนุกดีค่ะ <laughs> เอ้ย จะหลับ เห็นเสียงแบบนี้คือตีสามแล้วนะคะ อาจจะฟังกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ มั้ง จะ น่าจะไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ อีกแค่นิดเดียวค่ะ ก็ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลย เป็กก็ ช่วงนี้ก็อยู่กับน้าตลอดเลย เป็กน่ารักมากๆ ส่วนโปตี้นี่ก็น้องยังเด็กอยู่ค่ะ น้องก็เลย มึนแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็น้องน่ารักค่ะ น้องน่ารัก น้อง ถึงจะเห็นแบบนี้โปเต้อายุแค่สิบเอ็ดเองนะ นี่ค่ะ ในที่สุดเราก็ครบแล้ว อีโอได้เลยค่ะ นี่เจ็ดดาวของเราโกโจ โกโจก็เป็นตัวที่ สามใช่ไหมคะ ใช่ใช่เป็นตัวที่สาม เจ็ดดาว ก็ตัวแรกของเราก็เป็นโกคู ตัวที่สองก็เทพเงาหญิงค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตัวที่สาม ในที่สุดเราก็ได้มาสักทีค่ะ โกโจเจ็ดดาว ก็เบสซิ่งก็แบบนี้ค่ะ รกๆค่ะ แต่ มันใช้ได้ดีค่ะ เอาไว้ลง story หรือไม่ raid อะไรอย่างงี้ค่ะ ได้ใช้อยู่แล้ว แถมให้อีกตัวหนึ่งค่ะ ก็เป็น มินาโตะค่ะ มินาโตะ พ่อของ นารูโตะค่ะ ก็เป็นหัว โฮคาเงะรุ่นที่สี่หรอ น่าจะไม่ได้ใช่ปะ ก็เป็นตัวที่น่าเก็บวัตถุดิบมา สักพักแล้วค่ะ